สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเป็นเสาร์วันศุกร์ พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านนาเหมืองหน่อยพี่น้องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะพี่น้องเด้อ ก็เสาร์ช่วงนี้ก็ฝนตกพี่น้องมื้อคืนนี่ก็ตกอยู่แต่ว่าเสาร์มาผัดบ่ตก มาเบิ่งงัวพี่น้องพามาเบิ่งงัวตลาดบรรยากาศขึ้นซื้อขายงัว มื้อนี้ก็เวียดนามก็ซื้อคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าตลาดอันนาเหมืองนี่เวียดนามเพิ่นมาอยู่นี่พี่น้องเพิ่นมารับซื้ออยู่นี่ ซื้อหยังก็เวียดเพิ่นก็ซื้อบ่แม่นมื้อตลาดเพิ่นก็ซื้อพี่น้องผู้ใดมีงัวมีควายเอาเขามาขายพี่น้อง ขายให้เวียดนามเพราะว่าเพิ่นมารับซื้ออยู่นี่ แต่ว่ามื้อนี้สิมีงัวบ่ฝนมันตกเมื่อคืนนี่พาพี่น้องเข้าไปข้างในเพิ่นล่ะพี่น้องเพิ่นว่ามีอยู่สี่ตัว แต่ว่าขายสี่หมื่น บ่แม่นตัวละหมื่นนี่เนาะ
บ่บ่บ่
หันตัวละหมื่นเขาเจ้าสิเรียกกับตัวใหญ่แล้ว
ก็ต้องเรียกเขาตัวนี้
อืมแต่ว่าราคาตีรวมพี่น้องห้องบ่ราคาสี่หมื่นนี่ เพิ่นว่าราคาห้องไว้ว่าซั่น สี่ตัวสี่หมื่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า สามารถตั้งฟาร์มได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นแม่ลูกกันบ่ อ๋อเป็นเป็นแม่ลูกแม่ลูกพี่น้อง ลูกเถิกเบิดบ่หรือแม่เบิด ลูกเถิกเบิดเนาะนี่พี่น้อง อย่างไรก็สิแม่ละตัวสองตัวเลยเนาะบ่เกิดหันหรอกเนาะ
บ่ลูกแรกมันคือตัว
โอ้ลูกแรกบ่
แม่น
โอ้เป็นงัวลูกแรกพี่น้องนี่ลูกเพิ่น เป็นลูกเถิก ลูกเถิกเป็นแม่ลูก ราคาสี่หมื่นก็สิถือโคมละสองหมื่นนี่บ่ หรือๆแล้วต่างกันอยู่
ครับก็มีส่วนต่างกันอยู่กับเฉลี่ยใส่กัน
โอ้เนาะเฉลี่ยใช้กันแต่ว่าหันแยกเป็นโคมก็ก็ขายเนาะ
ครับเพิ่นจังโทรมาคุยไหม
เพิ่นว่าหันแยกเป็นโคมก็จังโทรคุยกันพี่น้องเป็นแม่ลูกสี่หมื่นราคาห้อง ลูกเป็นลูก
ถ้าลูกมันก็แยกแต่แม่ก็แยก
โอ้แยกลูกก็ได้แยกแม่ก็ได้อยากได้อยากได้นั่นก็ได้เนาะ ราคาสี่หมื่นนี่ราคาต่อรองได้พี่น้องผู้ใดสนใจก็ โทรเขามาสอบถามมาต่อรองกับน้ำห้อยสายันเนาะ
ครับครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
เออศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องเป็นแม่ลูก แม่ลูกเพิ่นว่าอันเป็นงัวลูกแรกเด้ งัวลูกแรกอันซื้อเบิดซื้อตัวนี่เพิ่นห้องสี่หมื่นแต่ว่าราคาล่ะยังต่อได้อยู่เพิ่นว่า อ่าผู้ใดสนใจพี่น้องโทรมาสอบถามมาต่อรองเอางัวก็สิสูงประมาณร้อยเศร้าเศร้าไปปลายละพี่น้อง เท่าสามเท่าสี่นี่ล่ะ ฟังข้างนี้งัวอันงัวเวียดพี่น้องเวียดซื้อมาไว้ผู้ใดอยากขายงัวให้เวียดละแก่มาพี่น้อง แกมาส่งเพิ่นอยู่ตลาดบ้านนาเหมืองนี่ล่ะเพิ่นรับซื้ออยู่นี่เป็นงัวเวียด ใหญ่ๆอู้มารวมใส่บัดนี้ ตายตาย นี่พี่น้องงัวเถิกใหญ่ เพิ่นเอามายืนไว้นี่เพิ่นรับซื้อบ่อันพี่น้องพุ่นแม่นเบิดข้างในพุ่น เพิ่นส่งเวียดนามพี่น้อง ผู้ใดต้องการอยากขายแล้วเอามาส่งเพิ่นเลยพี่น้อง ทั้งงัวทั้งควายงัวเพิ่นก็ซื้อควายเพิ่นก็ซื้อพี่น้อง เพิ่นให้เน้นอ้วนๆเด้พี่น้องนี่ใส่นี่เพิ่นมักใส่นี่ รับบ่อันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นยังซื้อตลอดอยู่ช่วงนี้ผู้ใด อันมี
ยังหัวหน้าทายงัวงามบ่
งัวก็เข้ามารถพี่น้อง
สี่หมื่นกว่า
โอ้สี่หมื่นได้ซ้ำเนาะ เป็นงัวเนื้อส่งเวียดนามไปแล้วเนาะ เพิ่นรับซื้อบ่เอามากตัวละมื้อนี่
มาสอง
ขายเบิดเหรอ
ขายมาแล้วตัวหนึ่งเขาเอาขึ้นรถแล้ว
โอ้มันมีหลายคนมารับซื้อเนาะ
ครับ
ในห้อยก็ย่านฝนฝนตกไหลในห้อยเขามา อยู่ในเฟียงอยู่พี่น้อง <laughs> ย่านฝนลบฝนซะก่อนนะเข้าแม่ลูก ลูกแม่ย่างดีตัวนี้แม่ โอ้แม่ลูกลูกแม่พี่น้อง
สองห้าร้อยตัวได้
โอ้สองราคามันนั่นสองหมื่นสามพันห้าร้อย ราคาต่อเอาพี่น้องลูกแรกบ่ เพิ่นว่าลูกแรกพี่น้องลูกแรกแม่นี่สูงร้อยเศร้าหาได้บ่ ประมาณนี้เนาะ ร้อยเศร้าหาความสูงของแม่พี่น้อง เพิ่นว่างัวลูกแรกแม่นี่ยังผสมหรือสมแล้ว
ยังอยู่ครับ
แม่ท้องว่าง เป็นงัว พันธุ์ลูกผสมพี่น้อง หนังหนาดีอยู่เด้พี่น้อง นี่ลูกเพิ่น สองหมื่นสามพันห้าร้อยราคาห้องไว้ต่อได้เนาะ ส่งพร้อมนี่เนาะ ได้ไปส่งบ่นี่
ส่งอยู่ครับ
ส่งจักโลละบัดนี้
ร้อยโลครับ
วางร้อยโลลงมาเลยเนาะเพิ่นส่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเลย ว่ามื้อนี้บ่มีงัวเด้งัวเริ่มหมดละ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสาม
แปดเจ็ดหนึ่งห้าครับ
แปดเจ็ดหนึ่งห้าเนาะห้อยหยังล่ะฮึ
ไปป้อมครับ
ห้อยป้อมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง มาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง แดงสีแดงดีอยู่ แต่ว่าไม่เห็นเจ้าของเพิ่น ของไผละห้อยนี่ของเจ้าบ่
บ่แม่นได้
บ่แม่นเนาะ ของเจ้าได้ตัวใดมาซั่น
บ่ได้มามาหาซื้อ
โอ้มาหาซื้อมันคือบ่มีงัวมื้อนี่ฮึ
ก็บ่หลายเนาะ
งัวบ่ค่อยหลายพี่น้องงัวเบิดเหรอเวียดนามเสื้อเบิดเหรอ แต่ว่าเวียดนามเพิ่นก็ซื้อแต่ตัวใหญ่ดอกว่าของไผแล้วนี่ห้อยไร่นี่ ห้อยโก้บ่นี่ แม่นอยู่บ่นี่โก้ จักบาทนี่ โอ้หมื่นสองพันห้าร้อยเป็นงัวไทยแท้ หางดอก นี่พี่น้อง บ่แม่นหางดอกเนาะหางขาวเนาะเพิ่นว่าบ่แม่นหางดอกหางขาว หางขาวว่าซั่นพี่น้องเนาะ อืมเท่าไหร่ก็หมื่นเอ็ดเท่าไหร่ก็ โอ้สิบสอง หมื่นสองพันห้าร้อยถ้าว่าหางขาว ราคานี่ต่อได้เนาะต่อรองได้ เบอร์เขาเบอร์ได้เหรอศูนย์ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเลยพี่น้องแต่ว่าหางมันสีขาวมันเป็นหางดอกดอกนี่พี่น้องแต่ว่ามันมีตุ่มเนาะ
อีนี่เตะข่อยกูจื้อได้อยู่นี่
นี่อีดีบ่อีอีตุ่มไม่ไรนี่
เตะข่อยก็ไล่อยู่รถไฟเล่าหมด
โอ้ย เป็นแม่สาวพี่น้องแต่ว่ามันเศร้าแล้วเนาะ มันแผลเป็นแผลมันแผลเป็นซื่อ
แต่ว่าประกาศในนี้
นี่พี่น้องแผล
จะขายก็เขาจะซื้อคืนไหนเด้อ
โอ้มันมันหายแล้วพี่น้อง
ว่าราคาจะซื้อ
นี่พี่น้องอืม
ราคาลงลง
นี่พี่น้องแต่ว่า เป็นแม่แม่นางอยู่จักบาทเราห้อยเขียวนี่
ขึ้นเราซื้อแพง
โอ้หมื่นห้าเนาะแม่นางพี่น้องสีมันดีอยู่ แข้งขาก็ดีแต่ว่ามันเป็นแผลเป็นพี่น้องมันหายแล้ว
แผลหน่อย
เนาะมันหายไปละกำลังลืบพี่น้อง มันใกล้สิเข้าระบบเดิมเพิ่นว่า
หมื่นห้า
ราคาหมื่นห้าพันนี่เนาะ
สีดี
สีงามพี่น้อง ความสูงก็ร้อยเศร้าหายเนาะหรือร้อยสามเพิ่นบอก
ร้อยสามอยู่บ่
ร้อยสามพี่น้องราคาสองหมื่นห้ามาจากตัวมื้อนี่
มาสอง
แต่อีกตัวหนึ่ง
ขาวตัวนึง
นี่เนาะแม่นี่เนาะ อีกแม่หนึ่งพี่น้องแม่นี่แม่แยกลูกเนาะ
บ่บ่แม่สาว
โอ้แม่สาวยังพันได้สม
สมแล้ว
โอ้สมพานเหรอ
ผ่านแล้ว
โอ้แม่สาวสมพานรอบแล้วพี่น้องสูงเท่าไรตัวนี้
ร้อยสี่อยู่
ร้อยสี่ดอกเนาะมันสูงเติบอยู่พี่น้องแต่ว่าเป็นงัวไทยเฮานี่แหละงัวไทยใหญ่ เป็นแม่แม่สาวผสมแล้วราคาหลายปานใดล่ะ
ห้องสองหมื่น
สองหมื่นเพิ่นห้องไว้พี่น้องตัวนั้นสิบห้า ราคาห้องต่อรองได้พี่น้องห้อยเขียวเนาะ
ครับห้อยเขียว
เบอร์ติดต่อครับเบอร์
แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสาม
เก้าแปดศูนย์หก
เก้าแปดศูนย์หกด้วยพี่น้องเด้อนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้งัวงัวบ่หลายพี่น้องเวียดนามเหมาบ่ล่ะเวียดนามซื้อไปไว้บ่ล่ะเหลือแต่งัว บ่หลาย เฝ้าซื้อเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยมันเบิดแล้วได้ซื้องัวแพงเลย พอเวียดนามก็เร่งขนาดช่วงนี้พี่น้องรับบ่อันบ่อันอยู่แต่ว่าหันบ่แพงพี่น้อง โอ้พี่น้องว่ามันมันม่านเลย
แม่ลูกหกวงเด้อมาเบิ่ง
ห้องบักมีไอ้นึงพี่น้อง อันนี้เขาเวียดนามบ่หลายๆนี่
บ่ผมผมผมแล้วบ่ได้ขาย
เอาคือบ่ขาย
ผม
ตั้งมาใส่เวียดนามหน่อยเวียดนาม
สาวบ่นี่
สาวสาว
ปลาพี่น้องสาวยังมาสาวใหญ่สมแล้วไปนี่
สมแล้วสมครบตัวมาแล้ว
โอ้สมพานรอบเหรอ
ผ่าน
โอ้ได้สองเดือนแล้วเพิ่นว่า อืมแต่ว่าให้ได้เด็ดตรวจท้องเนาะ
ตรวจท้อง
สูงสูงร้อยสี่สิบห้าคนนี้เนาะ
ร้อยห้าสิบพุ่นแล้วแพ้ห้าสิบ
เปียห้าสิบพุ่นเนาะราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่บัด
สามหมื่นสาม
โอ้สามหมื่นสามท้องเนี่ยประกันบ่รู้บ่ได้ประกัน
ท่านประกันเพราะว่าได้
ถ้าได้ตรวจเนาะเพิ่นยังไม่ได้ตรวจเพิ่นบ่ประกันท้องแต่ว่าหันสมแล้ว
สมแล้ว
ผ่านสองเดือนแล้ว ราคานี่สามหมื่นสาม
แม่น
ใช้อีกตัวหนึ่ง
กระเทิกออกแล้ว
โอ้ตัวเฮกขายไปแล้วเนาะมีเดียวตัวเดียวเนาะ
ครับโก้มพุ่น
นี่พี่น้อง
ครับโก้มลูกแม่พุ่น
บ่โคกหางบักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ แข้งขามันสามหมื่นสามราคาห้องต่อได้เนาะ
แม่น
ต่อรองได้นี่พี่น้อง เดี๋ยวอีกมีคมหนึ่งเนาะ อันนี้มันสมแล้วเรียบร้อยแล้วอีกคมนี่บ่อัน ตัวสีเหลืองๆนี่บ่
แม่มีเลี้ยงกับลูก
นี่พี่น้องอีกตัวหนึ่งโคมหนึ่งเพิ่นว่าของหอยไร่ นี่ลูกเพิ่น โอ้ลูกหางขาวว่ามันหางดอกเนาะ หางขาวด้วยพี่น้องบ่แม่นหางดอกเลย มันกันซื้อพี่น้อง เป็นงัวไทย แม่บ่นี่
แม่ลูกแม่
โอ้ลูกแม่ลูกแรกบ่
ลูกแรกลูกแรก
เพิ่นว่าลูกแรกได้พี่น้องนี่โอ้สมอีกแล้วไปนี่
ยังยังยัง
แม่นี่เศร้าหาเลยบ่ความสูง ร้อยร้อยเศร้าหาเนาะ เป็นงัวไทยพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ล่ะ
ราคาสิบแปดห้าร้อย
หมื่นแปดพันห้าร้อย นี่นี่พี่น้องลูกคนหน้าแดนหางขาวลูกคน สิบแปดเนาะหมื่นแปดพันห้าร้อยห้อยไล่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมา เบอร์เฮา
ศูนย์ ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจละโทรมาโลดพี่น้องนี่ แม่ลูกนี่แม่ลูกพี่น้อง งัวแดง
อร่อย
งัวแดงลูกแม่อย่างดีเนาะ
งาน
ลูกลูกตักโต โอ้ลูกนี่นี่ตัวตัวที่สาม ตัวที่สามยืนพี่น้องสี่ในท้อง สมยังไว้ในท้องมันนะ
ไอ้เพิ่นสมไอ้ มันมีใบอยู่
โอ้สมหลอดสมใบมีใบอย่างดีเนาะ ได้ยังมือละสม
หน่อยวิจมันสิออกตรงว่า
ใกล้สิออกละเอา
เย็ด
ประกันท้องบ่นี่
เย็นประกันเลย
ประกันโตะตัวละมันบ่
ตรวจแล้ว
เพิ่นว่าตรวจแล้วอย่าว่าได้ประกันบ่เขาว่ามันบ่มีลูกแล้ว ยากกันอีก ของแท้เนาะ ประกันทั้งท้องทั้งลูก น้องคนประกันแต่ท้องนะว่ามีท้องมีท้องไป ไปฮอดแล้วบ่มีเขารอหอยประกันท้องบ่เลยประกันลูกเด้ว่าซั่นแม่นความเขาอยู่เนาะ อันนี้เพิ่นประกันทั้งท้องทั้งลูกพี่น้อง สามสิบเท่าไหร่ก็
สามสิบแปดห้าร้อย
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องสูงสูงร้อยเท่าไหร่นี่ร้อยสี่เนาะ สูงร้อยสี่อยู่พี่น้องเป็นงัวลูกตัวที่สามสี่ในท้องพี่น้อง ก็เป็นตะเลี่ยงอยู่หนังหนาดีอยู่พี่น้อง ราคาสามสิบ
แปด
แปดห้าร้อยแต่ว่าราคานี่ต่อได้ เพิ่นว่าสามสิบแปดห้าร้อยพี่น้องราคาต่อรองได้เพิ่นว่า ส่งเด้เนาะ ร้อยโลแล้วก็ส่งส่งพร้อมพี่น้อง ร้อยโลส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ผู้ใดสนใจพยักหน้าบ่เห็น <laughs> ผู้ใดสนใจแล้วก็โทรมาพี่น้องห้อยยงเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ ศูนย์แปดแปด
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดสามหกสี่
เจ็ดสามหกสี่สี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องราคาต่อรองเอา ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อเล่หัวหัวบ่มีเขา ตัวแม่หรือตัวผู้ล่ะ ตัวแม่เนาะเฮ็ดแม่พันธุ์ได้เนาะ เป็นเล่พี่น้อง โอ้ยาวดีอยู่พี่น้อง หัวลุ้นอย่างดี เขานี่หน่อยสูงร้อยสี่ฮอดบ่บ่ฮอดเนาะ ร้อยสามสิบแปดสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนี่ล่ะ เท่าใดราคาเพิ่น
เปิดเช้าสอง
เปิดไว้สองหมื่นสองพัน มันเสื่องมาไปนี่
เสียทรง
มันส่งเสื่องมาไป โอ้เปิดราคาสองหมื่นสองราคาพร้อมส่งเนาะ ถ้าบ่ให้ส่งบ่อยากส่งมาเอาเองก็มีส่วนลดได้หลายพี่น้อง ราคาสองนี่คือราคาส่งถึงเฮือนร้อยโลบ่ ฮอดบ่ล่ะ
ลอยโลถอย
โอ้ถอยลงมาเนาะมันเกินร้อยบ่ได้เกินไปยักบ้างหาโลก็ไปให้อยู่ตัว ร้อยโลเพิ่นส่งฟรีอยู่ราคา เศร้าสองถ้าบ่อยากถือซื้อถึงเศร้าสองน่ะมาแก้เอาเนาะ มาแก้เอามีส่วนลดหลายพี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเหล่โทรมาโลดของ ห้อยยังก็ลืมซื้อละ เห็นเห็นกันคู่มือยังลืมซื้อ ฮะ
ได้ออก
ห้อย <laughs> ห้อยนั่นเนาะ <laughs> ไม่ได้ออกโดนเห็นกันนี่ซื้อห้อยนั่นเบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์หกห้า
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
ศูนย์แปดสามหนึ่ง
ศูนย์แปดสามหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นงัวเป็นแม่นางพี่น้องเฮ็ดแม่บอกได้อยู่ดอก พกหางกันใหญ่อยู่ เพิ่นว่าราคาสองหมื่นสองราคาห้องต่อเอาพี่น้องต่อเอา เพิ่นห้องหลายสิดอกขายถึกถึก แม่ลูก แม่นี่เล่กระเทินเนาะ แม่นแม่นเป็นเล่บ่แม่มัน
เล่เล่เล่
เล่เศร้าหานี่บ่หรือเล่สิบห้า
อะไร
เลือดมันไหม
ไว้เหลือห้าสิบแล้วเนาะ
ฮะเล่ห้าสิบบ่ซ้ำนี่
ไว้มันเลิกเศร้าหาอะไรหรอ
โอ้เพิ่นว่าเลือดร้อยร้อยเลือดห้าสิบคนนี้เล่ห้าสิบ แม่ลูก
แม่ลูก
ลูกแรกบ่
ลูกแรก
เลือดห้าสิบเพิ่นว่าลูกแรก
ฟันหกเล่ม
ฟันได้หกเหลี่ยมแล้ว
แม่น
สูงเท่าไหร่ได้วัดไว้บ่นี่
โอ้ยสูงกว่าเกือบร้อยสี่สิบคนแล้ววะ
เกือบร้อยสี่เนาะ
อ่า
คุณได้เนาะมันเสื่องอีกแล้วไปนี่
ยังยังยัง
ท้องว่างมีลูกน้อยเนาะ
ครับ
เท่าใดราคาแม่ลูกนี่
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อยราคาเปิดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
เปิดไว้ต่อรองได้ทุกคำ แมน
ห้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
เนาะห้อยสุนทรนี่เนาะ
แมนแมน
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์ หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสี่เก้า
เก้าศูนย์เก้าบ่หรือเก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้า
ห้าสามห้าเจ็ด
ห้าสามห้าเจ็ดพี่น้อง เพิ่นห้องสิบเก้าห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกนี่ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องโทรมาเลยสอบถามต่อรองเอาลำเพิ่นพี่น้อง เป็นเล่แม่ลูกแม่ลูก ราคาห้อง ราคาห้องไว้ต่อรองได้พี่น้องแม่นางพี่น้องแม่นางใหญ่หลายเติบแล้วล่ะเป็นงัวไทยเนาะมันทันสอด
สูงร้อย เกือบร้อยสี่สิบ
เพิ่นว่าสูงเกือบร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ยังให้ได้สมเลยเนาะ
ยังครับเพราะว่าปีปลาย
งัวปีกว่าๆพี่น้อง แต่ว่ามันมีด่างหน่อยๆด่างข้อมัน งัวนี่ก็เป็นตะเลี้ยงอยู่เด้พี่น้องงัวเลี้ยงราคาเท่าไหร่เปิดไป
เปิดสิบหกห้าร้อยครับ
หมื่นหกพันห้าร้อย ราคานี่ต่อรองไหนมีตัวเดียวนี่บ่
นี่ตัวเดียว
ตัวนี้บ่แม่นเนาะ
อันนี้มันซื้อแล้ว
โอ้เพิ่นซื้อเอาแล้วพี่น้องเดียวตัวเดียวนี่สิบหก ห้าร้อยราคาต่อรองได้พี่น้อง หอยเสียงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสองเจ็ด
หกสองเจ็ด
หกเก้าเก้า
นั่นก็
หนึ่งหกเก้าเก้า
หนึ่งหกเก้าเก้าพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้แข้งขาดีเด้งามดี เนาะหน้าดีพร้อมเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้อง แม่นางแม่สาวหนังหนาดีพี่น้อง เท่าไดราคาเพิ่นเปิด
เปิดไว้สองหมื่นพันครับ
โอ้สองหมื่นพันมันงามพี่น้องมันสมราคามันเปิดเปิดอยู่พี่น้อง ราคาเปิดไปซื้อๆเด้อพี่น้อง ต่อรองได้อยู่ พระเจ้าขึ้นใช้พ่อใหญ่นั่น สองหมื่นพันเนาะ ราคาต่อรองได้ห้องห่างเรื่องเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ เบอร์เขาเบอร์หยังล่ะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
ศูนย์สองแปดสอง
ศูนย์สองแปดสองพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรมาหน้างามพี่น้องหน้าดี มันทำมันงามมันก็ราคามันก็สูงจังหน่อยพี่น้องราคานี่ก็คือห้องใบซื้อดอก ต่อรองเอาเนาะ มันเป็นงัวมันเป็นตัวตัวเป็นตัวดีเป็นตะเลี่ยง แข้งขาก็ดีพี่น้อง ผู้ใดสนใจล่ะโทรมาเลยพี่น้องนี่พี่น้องเพิ่นซื้อแปดพันมาสั่น เอาไปเลี้ยงแล้วตาเนาะ
เลี้ยงเอาไปขาบ่ได้มันทันได้อ้วน
เลี้ยง เนาะเอาจะเผาขามันเถาะยังหน่อยอยู่
ขามันเป็นมันเป็นแม่พันธุ์
ตัวนี้บ้าบ่คือมัดใส่รถแล้วนี่ ดึงขึ้น บ่เอาหนีแล้วเสาได้นี่งัวไผนี่เพิ่นว่า
ตัวนี้เพิ่นบ่ให้ดอก
เพิ่นสิเมื่อได้เด้นี่ บ่เพิ่นสิเมื่อ <laughs> เพิ่นว่าสิเอาขึ้นรถได้ว่าซั่น ฝนตกพี่น้องตลาดหน้าเมืองมื้อนี้ฝนตกบ่บ่มีงัวมีอยู่แต่ว่าก็ ส่วนมากถ้าตัวใหญ่ๆนี่ก็เวียดนามเหมาเอาเบิดพี่น้องก็เหลือแต่ซุ่มเป็นงัวใส่หลอด หลอดเวียดนามก็มีอยู่บ่หลายตัวพี่น้องมันฝนตก ควายก็บ่หลายพี่น้องมีบ่หลาย เพราะว่า คันผู้ใด มีก็เอามาโลดพี่น้องเกมาตลาดบ้านนาเมืองนี่แหละเพราะว่ามีในหอยเวียดเพิ่นมารอรับซื้ออยู่ตลอดเวลา ใส่ใหญ่ๆแกมาเลยตรงใหญ่ๆได้พี่น้องยังแกมา แต่ว่าราคาก็คือเก่าล่ะพี่น้องมันก็บ่ทันได้บ่ทันได้ขึ้นทันได้ขยับ เพราะว่าช่วงนี้งัวมันก็ก็เริ่มลอยล้อลงแล้วล่ะพี่น้องเริ่มลดลงแล้วล่ะงัว ฟังนี่เวียดนามเพิ่นเหมาฟังขุนไต่เพิ่นแม่นเบิดเดินของไต่เพิ่นพี่น้อง
ว่ามันขึ้นพุ่นแล้ว
กายบ่
เออ
โอ้กวมสี่หมื่นไป
ก็บ่ว่าหาเลย
บ่ฮอดหาเพิ่นบ่
ห่วยเพิ่งมาหนานี่แหล้ว
โอ้เพิ่นซื้อแล้วบ่หรือจังได
จัก นี่ว่าจะบอก
โอ้ยังบ่มีอันว่าเนาะ โอ้บอกไงของสิเป็นของเวียดนามแม่นบ่
จังหวะ
หรือบ่แม่น
จะแม่นขายแล้ว
แต่ก็เวียดนามแล้วเอาที่ซ้ำเนาะ
เฮ้ยก็เอาเว้ยให้คนนี้เขาก็ยังเอา
โอ้ใหญ่กว่านี้เขาก็เอาเขาบ่ได้ย้านใหญ่ย้านแต่น้อย นี่พี่น้อง เพิ่นว่าเกือบห้าหมื่นเพิ่นว่าซั่น แต่ว่าหันบ่เห็นเจ้าของเพิ่น งัวเถิกงัวเนื้อ